เราจะเริ่มต้นดูในส่วนของพื้นที่วันนี้ที่จังหวัดสระแก้ว ซึ่งก็จุดผ่านแดนบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนั้น เป็นจุดที่เมื่อวานนี้มีความวุ่นวายเกิดขึ้น จากการที่แรงงานชาวกัมพูชาจำนวนเป็นร้อยคนนะครับ พยายามที่จะฝ่าด่านกั้นด่านจากฝั่งประเทศไทย ไปที่ประเทศกัมพูชาคือเขาจะกลับภูมิลำเนาของเขาแต่ขณะเดียวกันเนี่ยสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยวุ่นวาย แต่เนื่องจากว่าข้อผิดพลาดนั้นเกิดจากฝั่งกัมพูชาครับ เราพยายามจะประสานแล้วว่าให้เปิดด่านพร้อมกัน รับตัวคนของคุณกลับไป เพราะเราก็ไม่ได้อยากจะเอาไว้ในบ้านเรา ถ้าอยากกลับมีความประสงค์ไปได้เลย แต่เนื่องจากฝั่งนู้นเนี่ยไม่ยอมเปิดด่านนะครับ โดยหลักสิทธิมนุษยชนแล้วเนี่ยจะปล่อยไปแล้วไปค้างอยู่บริเวณกึ่งกลางมันก็ไม่ได้จึงจำเป็นต้องมีการประสานสุดท้ายฝ่ายไทยก็ช่วยประสานจนสามารถผลักดันกลับไปได้ ซึ่งเป็นความตั้งใจของเขา ขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับ และวันนี้นายกลงพื้นที่มีความคืบหน้าในพื้นที่ถึงขั้นเป็นข้อเสนอว่า เราคงต้องยุติความสัมพันธ์กับประเทศกัมพูชาโดยเฉพาะชายแดนสระแก้วแล้วหรือเปล่า คือปกติเนี่ยเขาจะมีงานเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเนี่ยแทบจะเป็นประจำทุกปีแล้วฮะ และปีนี้เนี่ยครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี ล่าสุดผู้ว่าสระแก้วถึงขั้นเสนอว่า ปีนี้ไม่ต้องจัดมันละ ถ้าความสัมพันธ์เป็นแบบนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องจัดฮะ นี่เป็นการรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ช่วงสายๆนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรลงพื้นที่ไป มีท่านปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว มีข้อสังเกตหลายเรื่องดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกคุณผู้ชมครับขอให้ทบทวนโควต้านำเข้าสินค้าการเกษตรจากกัมพูชาได้ไหม อย่างเช่นมันสำปะหลังเนี่ย หลังจากที่เราไม่นำเข้าจากกัมพูชา ผู้ว่าสระแก้วบอกของในไทยก็ราคาขึ้น ค่าธรรมเนียมการเข้าประเทศในช่วงสงกรานต์ ปกติเรางดเว้นการเก็บของเขาเนี่ย เนื่องจากว่าในเชิงวัฒนธรรมเชื่อมโยงกันเป็นเพื่อนบ้านกัน เราไม่เก็บฮะ หนึ่งพัน บาทต่อคน เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยช่วงสงกรานต์เสียรายได้ไป เจ็ดสิบสี่ ล้าน ผู้ว่าสระแก้วบอกกลับมาเก็บเขาได้ไหม ชะลอหรือยกเลิกกิจกรรมสัมพันธ์ไทยกัมพูชา เจ็ดสิบห้า ปีออกไปโดยไม่มีกำหนด เรื่องที่สี่ระงับความช่วยเหลือแบบให้เปล่า คือการให้เปล่าเราในฐานะประเทศที่ใหญ่กว่าเนี่ยเราช่วยเหลือเขาในหลายเรื่องนะครับ ผู้ว่าสระแก้วบอกยกเลิกไปเถอะ และช่วยเหลือเฉพาะด้านมนุษยธรรม แล้วเรื่องสุดท้ายคือทบทวนโครงการก่อสร้างสะพานโป่งน้ำร้อน เพราะใช้งบกลางของไทย ลำพังสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา ไทยก็ออกตังในการสร้างไปทีหนึ่งแล้ว ลองฟังสิ่งที่ผู้ว่าสระแก้วเสนอท่านนายกครับ
เกษตรนำเข้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นมันสำปะหลังนะครับซึ่งมีมูลค่านำเข้าช่องทางสระแก้วเนี่ยประมาณ ปีละ หนึ่งหมื่น ล้าน <coughs> นะครับ ประการนี้เนี่ยต้องกราบเรียนโดยว่าไม่กระทบกับเกษตรกรไทยนะครับแล้วก็ถ้าเราลดการนำเข้าเนี่ย มันก็ทำให้มันสำปะหลังของเกษตรกรไทยเนี่ยได้รับการซื้อเข้าไปในโรงผลิตนะครับรัฐบาลเนี่ยควรทบทวนการกำหนดโควต้านำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศกัมพูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าควรจะให้เข้าโรงงานละเท่าไหร่นะครับอันนี้ต้องเป็นเรื่องที่กระทรวงพาณิชย์ต้องควรจะไปพิจารณานะครับเพราะว่ามันจะกระทบต่อราคาในประเทศการเดินทางกลับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่ง ไทยเราได้มีมติครม.ยกเว้นค่าธรรมเนียมเราต้องเก็บเขาคนละ หนึ่งพัน บาทนะครับในข้อมูลที่เกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์ล่าสุดนะครับไม่ได้เก็บเขาเนี่ยนะครับยกเว้นเป็นเงินถึงประมาณเจ็ดสิบสี่ล้านบาทนะครับจากจำนวนคนกัมพูชาที่กลับไปแล้วเรายกเว้นให้เขานะครับนี่ก็เป็นข้อเสนอนะครับจากหลายๆภาคส่วนบอกว่า ในส่วนนี้ เราไม่ยกเว้นได้ไหมนะครับและนำเงินงบประมาณตรงนี้กลับมาใช้ในการพัฒนาประเทศนะครับถึงสงกรานต์ละนะครับก็เท่ากับปีละประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ
ชัดเจนเลยฮะผู้ว่าปริญญานะฮะผู้ว่าต่อนะฮะก็ได้รับความชื่นชมอย่างมากเพราะว่าข้อเสนอชัดเจนครับสิ่งที่เราช่วยเหลือถ้าช่วยไปแล้วเขากลับตอบแทนมาด้วยความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ตอบแทนมาด้วยมาตรการกับประเทศเราในฐานะที่เราช่วยเหลือเขามาตลอดแบบนี้ สิ่งที่เคยช่วยก็ต้องหยุดนะฮะตามที่ผู้ว่าบอกไประหว่างที่ผู้ว่าอธิบายก็มีหลากหลายเรื่องครับท่านนายกก็ด้วยความสงสัยก็มีการสอบถามอยู่ในบางประเด็นแต่มีประเด็นหนึ่งซึ่งคนก็ตั้งคำถามว่านี่ท่านนายกไม่รู้จริงๆ อยากอธิบายให้สื่อเข้าใจหรืออย่างไรอ่ะอันนี้ก็คือประเด็นเรื่องของความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่ผู้ว่าปริญญาท่านเสนอว่า งานครบรอบเจ็ดสิบห้าปีเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดการให้เปล่าทุกกรณีจะไม่ให้แล้วคราวนี้มีประเด็นสนทนาระหว่างท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วประเด็นเกี่ยวกับ Border Pass Border Pass ก็เป็นหนังสือข้ามแดนประเภทหนึ่งนี่แหละฮะ แต่เหมือนท่านนายกได้สงสัย ก็เลยพยายามจะสอบถามท่านผู้ว่า ท่านผู้ว่าบอกว่าเราเคยเว้นค่า re-entry คือการเข้าประเทศเนี่ย ในช่วงสงกรานต์เนี่ยเราเว้นให้คนละ หนึ่งพัน เสียไปเจ็ดสิบสี่ล้าน ไม่ยกเว้นได้ไหมแล้วนำเงินกลับมาพัฒนาประเทศ นายกบอกขอโทษทีนะคะ ช่วยอธิบายเรื่องพาสปอร์ตกับ border เพื่อสื่อมวลชนได้ฟังด้วยแล้วถามย้ำว่า border pass เนอะไม่ใช่ boarding pass ใช่ไหม boarding pass เนี่ยคุณผู้ชมขึ้นเครื่องบินก็จะเห็นเนาะแต่มันคนละเรื่องกันกับ border pass นะฮะผู้ว่าสระแก้วก็เลยต้องตอบนะครับว่าเป็น border pass ครับเป็นหนังสือเดินทางเข้าออกสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ติดกันต่างกันต่างจากพาสปอร์ตตรงที่ Border Pass ต้องเป็นคนในจังหวัดนั้น แล้วต้องเข้ามาอยู่ในหกเดือน คนที่ไปกลับส่วนใหญ่จะใช้ Border Pass เพราะว่าถูกกว่าพาสปอร์ตนะ นี่ก็อีกประเด็นแล้วนะครับที่คนตั้งคำถามว่าท่านนายกไม่รู้จริงๆก็เลยถามหรือว่าอย่างไรนะครับขณะเดียวกันวันนี้เหมือนเป็นความตั้งใจคุณผู้ชมครับผมว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยสอดแนมประเทศไทยเยอะแล้วก็กำหนดการต่างๆเนี่ยผมว่าเขาเข้าถึงเช่นเดียวกับเราที่เข้าถึงเหมือนกันแต่มันเป็นความตั้งใจที่จะทำให้เกิดการเปรียบเทียบกันโดยเฉพาะฮุนเซนวันนี้ฮุนเซนลงพื้นที่เหมือนกันนะครับนายกเราลงพื้นที่ชายแดนสระแก้วฮุนเซนก็ไปลงพื้นที่ของเขาเหมือนกันบริเวณชายแดนจังหวัดพระวิหารของเขาแล้วมาด้วยชุดนักรบชุดทหารแบบเต็มยศเขาบอกว่านี่เป็นจอมพลระดับห้าดาว ลงพื้นที่เหมือนกันเหมือนตั้งใจจะเปรียบเทียบกับการลงพื้นที่ของผู้นำไทยในวันนี้โดยวันนี้เนี่ยช่องทาง Facebook ของฮุนเซน เปิดเผยภารกิจการลงพื้นที่และไม่ได้ลงอย่างเดียวปรากฏว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้ ฮุนเซนยอมรับตามคำขอของเหล่าทหาร เพื่อดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้านการส่งกำลังบำรุงแห่งกองทัพนะ โฆษกของนายฮุนเซนโอ้โหนี่ ฮุนเซนมีโฆษกส่วนตัวนะชื่อเจียธิริศ บอกว่าการประชุมครั้งนี้ฮุนเซนยอมรับคำขอ ที่จะเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดด้านการส่งกำลังบำรุงแห่งกองทัพ เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าฮุนเซนให้การสนับสนุนกองทัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการจัดหาเสบียงให้กับกำลังพลที่กำลังเผชิญหน้ากับศัตรู ในโอกาสนี้ฮุนเซนกล่าวว่ากองทัพกัมพูชาไม่ควรกลัวการโจมตีด้วยศัตรูที่รุกรานเรา ทั้งนี้นายฮุนเซนลงพื้นที่อำเภอสำโรงอยู่ในจังหวัดอุดรมีชัย แล้วก็คาบเกี่ยวกับจังหวัดพระวิหารตรวจเยี่ยมให้กำลังใจทหารกัมพูชา ข้อความใน Facebook ยังบอกว่าฮุนเซน เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่มีความใส่ใจในกองทัพมากที่สุดและเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่เต็มไปด้วยกลยุทธ์ทางการทหารเพื่อชัยชนะในสนามรบนะฮะ ถ้าทีมงานพอจะขึ้นภาพเปรียบเทียบกันได้เนี่ยผมว่าเป็นความตั้งใจนะฮุนเซนใส่ชุดทหารลงพื้นที่ในชายแดนวันนี้เปรียบเทียบกับท่านนายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่ชายแดนสระแก้วเหมือนกันเนี่ยเป็นความตั้งใจที่แท้จริงที่ตั้งใจจะทำให้เกิดการเปรียบเทียบฮะว่าผมก็ลงเหมือนกัน ไม่ใช่มีแค่กำหนดการของผู้นำไทยเท่านั้นที่ลง ผมเนี่ยแม้ไม่ได้เป็นนายกก็ลงแล้วผมถึงแม้จะแก่แต่ใส่ชุดทหารดาวในเต็มบ่าคุณผู้ชมดูฮะ ดาวเต็มบ่าเป็นจอมพลห้าดาว ส่วนนายกอุ๊งอิ๊ง ก็ว่าไม่ได้ฮะคนละเพศคนละวัยกันอยู่แล้วแต่นายกก็มีความทะมัดทะแมงมากขึ้นในครั้งนี้นะ อันเนี้ย ความตั้งใจกัมพูชาแน่ๆตั้งใจจะเปรียบเทียบให้เห็นเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับท่านรองนายกภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวถึงจุดในการจ่ายไฟ ว่าจริงๆในกัมพูชาเนี่ยโมเมนะ ที่บอกว่ายุติการจ่ายไฟไปแล้ว มีทั้งหมดเก้าจุดเนี่ย ตอนนี้หกจุดยังคงจ่ายอยู่เพราะว่าเป็นสัญญาที่ทำเอาไว้แล้ว ส่วนประเด็นต่อมาครับเรื่องที่ฮุนเซนเนี่ยล้วงมือเข้ามายุ่งกับการเมืองประเทศบ้านเรา บอกว่าประเทศเราจะเปลี่ยนผู้นำใหม่ภายในสามเดือน ถามคุณภูมิธรรมว่าเอ๊ะฮุนเซนเขามีวัตถุประสงค์อะไรหรือเปล่าล่ะ คุณภูมิธรรมเนี่ยถึงขั้นย้อนถามนักข่าวว่าคุณเชื่อสมเด็จฮุนเซนเหรอ สมเด็จฮุนเซนเป็นคนนอกประเทศแล้วมีปัญหากับไทย พอฟังไปแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเชื่อ
สมเด็จฮุนเซน เขาเป็นคนนอกประเทศและกำลังมีปฏิกิริยามีปัญหากับเราอยู่ ไปฟังเขาแล้วเอามานั่งจัดการก็เท่ากับไปเล่นเกมเขาวันนี้เราอยู่ของเราแล้วเราก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เรามีแล้วก็จัดการของเราไปอย่าไปสนใจ ก็ขนาดโพสต์ว่าอะไรนะ เอ่อออกมาแล้วอย่างงี้ผ่านโพสต์มาทุกคนเห็นแล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าไม่ใช่ มีคนไปตกลงกันเสร็จแล้วก็มาคาดการณ์ว่ามีการจะเปลี่ยนแปลงเหมือนกับนั่งอยู่ในทำเนียบอย่างนั้นนะถึงจะรู้ผมว่าอย่าไปสนใจเรื่องนี้เลยนะครับเป็นเรื่องท่านจะมีความเห็นยังไงก็เชิญท่านนะครับของเราก็ว่าของเราไป นายกก็เดินหน้าทำงานวันนี้ก็ไปสระแก้วแล้วเเวลานี้เราดำเนินมาตรการต่างๆเนี่ยไม่ใช่ดำเนินตามความยั่วยุของใคร หรือไม่ได้ดำเนินการตามที่คนรู้สึกว่าอยากให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้เพราะนี่เป็นเรื่องการเมืองระหว่างประเทศซึ่งต้องระมัดระวังท่าทีทั้งหลายทั้งปวงซึ่งมันจะมีผล
ขณะเดียวกันวันนี้นะครับก่อนท่านนายกจะลงพื้นที่ไปเนี่ยเราเห็นการทำงานของกสทชนะฮะกสทชเนี่ยลงพื้นที่ไปตั้งแต่เช้าไปดูเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับวันนี้เนี่ยมีการสั่งการชัดเจนจากมติที่ประชุมว่าจะทำการระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ชายแดนจังหวัดสระแก้วทั้งหมดเอาไว้ก่อนนะครับระงับก่อนเพื่อดูว่าใครยังใช้อยู่บ้างแล้วถ้าเกิดคู่ค้าธุรกิจของไทยจำเป็นต้องใช้ต้องมาขอเป็นรายกรณีไป นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับคาดว่าน่าจะสอดคล้องกับนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่เพราะนี่ถ้าเทียบกันเนี่ยเป็นมาตรการเดียวกันแหละครับกับที่ทำบริเวณชายแดนไทยเมียนมาครั้งนั้นที่ทำให้คอลเซ็นเตอร์เนี่ยสามารถลดลงไปได้และรอบนี้กสทชนำโดยคุณไตรรัตน์วิริยะศิริกุลรองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.
บอกถึงมาตรการควบคุมการให้บริการระบบคมนาคมในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา คุณไตรรัตน์บอกว่าทางกัมพูชาได้ตัดการรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากประเทศไทยด้วยตนเองไปก็จริง แต่ในส่วนของเอกชนที่มีสัญญาคู่ค้ากับประเทศกัมพูชาเนี่ย เขายังคงมีการปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตตามปกติอยู่ แต่จากผลการประชุมในวันนี้กสทช.แจ้งให้โอเปอเรเตอร์ทุกราย ยุติการปล่อยสัญญาณทุกรูปแบบแล้วครับ
เมื่อวานพอเรามาได้เราก็เลยตัดสินใจประชุมกับทางสายโทรคมท่านรองเนี่ยก็บอกว่าเราจะปิดสัญญาณเลยนะครับสิ่งที่เราจะทำเพิ่มเติมคือเราจะให้ทุกเจ้าเนี่ยลากสายกลับมาให้หมดนะครับกลับมาเก็บในพื้นที่ไทยหลังจากนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าจะมีการ reconnect กันอีก คราวนี้คุณจะต้องมา declare กับทางกสทช.ว่าหนึ่งคู่ค้าคุณจะทำธุรกิจอะไรนะครับแล้วคุณจะใช้ bandwidth อะไรขนาดไหนคุณต้องประมาณมาให้เรานะครับและถึงจะค่อยถ้าเป็นลักษณะเหมือนกับที่ผมเคยเรียนว่าถ้าเป็นให้บริการทั่วไปฝั่งนู้นใช่ไหมครับก็คือหมายว่าจำเข้าไปโอเปอเรเตอร์ฝั่งนู้นโดยตรง ก็ ก็จะใช้ท่อหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทไทยที่ไปเปิดสาขาฝั่งนู้นอย่างเช่นธนาคารต่างๆก็จะต้องใช้อีกท่อหนึ่งต่างหากเพื่อที่เราจะได้แยกแยะว่าเวลาถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกเราจะได้ตัดสายถูกนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ที่เราจะทำกับทาง
ส่วนเอกชนไทยที่ไปเปิดสาขาในกัมพูชาเดี๋ยวกสทช.บอกจะแยกท่อส่งสัญญาณจะไม่ได้รับผลกระทบจากการตัดสัญญาณครั้งนี้นะครับและภายใน สิบห้า วันนับจากนี้เครือข่ายโทรศัพท์จะต้องตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์ในแถบแรกซึ่งเป็นพื้นที่ติดชายแดนให้มากที่สุดส่วนในแถบที่สองจะมีการดึงสัญญาณลงก็คืออ่อนๆลงไปจำกัดระยะการโทรกสทช.ส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบการปล่อยสัญญาณอีกครั้งเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการการควบคุมของประเทศไทย แม้ว่าชาวไทยจะได้รับผลกระทบในส่วนของการใช้สัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่ชายแดนแต่จะมีการจัดเตรียมรถซิมโมบายจากโอเปอเรเตอร์เพื่อเข้าไปให้บริการและบรรเทาปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นความคืบหน้าจากกสทช.เรื่องของการตัดเน็ตจากฝั่งตรงข้ามเพราะอย่าลืมว่าหนึ่งในมาตรการห้ามาตรการหลักคือการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ด้วยนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้แต่ทั้งนี้ก็ยังเกิดการตั้งคำถามจากฝ่ายค้านอยู่เหมือนกันนะครับเพราะวันนี้มีการประชุมกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐนำโดยคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนวันนี้ก็บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาตรการเรื่องการตัดไฟตัดเน็ตถ้าเทียบกับเมียนมาแล้วเนี่ยมันยังไม่ถึงขั้นเมียนมา แต่เรามีข้อมูลอยู่ในมือแล้วว่าฐานทัพคอลเซ็นเตอร์มันอยู่ในกัมพูชามากกว่าเมียนมาอีกทำไมถึงไม่ทำให้มีดีกรีหรือระดับที่เท่ากันนี่เป็นข้อเสนอจากฝ่ายค้านด้วยนะครับโดยคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยก็มองว่ายังไม่มีการยกระดับมาตรการนี้มาอย่างจริงจังนะครับเบื้องต้นแม้สมช.จะชี้แจงชัดเจนว่าดำเนินการในเรื่องของการตัดเน็ตตัดไฟและน้ำมันแต่ไม่ได้ระบุว่าวันเนี่ยเป็นวันไหน ซึ่งอาจจะอยู่ในช่วงของการประเมินหรือไม่ หน่วยงานที่มาชี้แจงพูดถึงการยกระดับมาตรการตามแนวชายแดนหรือไม่นักข่าวถาม คุณรังสิมันต์บอกเบื้องต้นสมชก็ตอบได้ไม่มากซึ่งเป็นไปตามมาตรการที่นายกได้มอบหมายนะครับ คุณรังสิมันต์พูดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับว่าทุกมาตรการที่ดำเนินการอยู่อย่างเช่นมาตรการในการปิดด่าน อันนี้เหมือนพูดแทนรัฐบาลเลยนะฮะ บอกว่าไม่ได้อยากจะทำร้ายคนกัมพูชาเลยนะ แต่เรามีการตอบโต้ทางการทูตการปิดด่านซึ่งฝั่งกัมพูชาเนี่ย ก็เป็นฝ่ายปิดก่อน ปิดด่านคาสิโนก่อนนะฮะแต่ในส่วนที่เขาได้ประโยชน์เนี่ยเขาก็ไม่ทำ อย่างเช่นบริเวณที่ปอยเปตเขาได้ประโยชน์ใช่ไหมเขาก็ไม่ปิด อะไรที่เราได้ประโยชน์เขาก็พยายามจะปิดตรงนั้น ก็เลยบอกว่าเราต้องพยายามไปแก้ปัญหาเรื่อง call center ให้ได้ ซึ่งคุณรังสิมันต์บอกว่านี่จะเป็นอาวุธหลักของเราในการแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชานะครับ อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับวันนี้ที่บอกไปว่าทางประเทศกัมพูชาเนี่ยนะฮะเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงก็ต้องใช้สำนวนของประเทศไทยบอกว่าจะยุติการนำเข้าน้ำมันจากประเทศไทยคือทางบกเนี่ยตอนนี้เราปิดด่านไปแล้วการควบคุมภาคพื้นดินจะมาขนส่งน้ำมันกันโต้งๆไม่ได้แต่ปรากฏว่าแล้วเรือล่ะการขนส่งทางเรือล่าสุดรู้สึกว่าทำไมมันหนาแน่นขึ้นผิดปกติ คือปากก็บอกว่าไม่เอาน้ำมันจากไทยแต่วงเล็บว่าทางบกแต่ทางเรือการเดินเรือยังเอาอยู่หรือเปล่า เพจหลักอย่าง ซี เอส ไอ แอล เอ ซึ่งเป็นเพจดังก็เปิดเผยข้อมูลมา ว่ากัมพูชาลอบซื้อน้ำมันจากไทย พูดไม่เหมือนทำเขมรประกาศไม่ซื้อน้ำมันจากไทยแต่เรือบรรทุกเต็มลำจอดหน้าท่าสีหนุวิล หลังจากเขมรสร้างภาพประกาศว่าจะไม่ซื้อน้ำมันจากไทยอีกต่อไป ปลุกกระแสรักชาติสร้างความตึงเครียดปลอมๆแต่หลักฐานจากระบบ Marine Traffic ชัดเจนนะ เรือเชษฐนบดี เรือน้ำมันจากศรีราชา เดินทางถึงท่าสีหนุวิล ยี่สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมา เรือเนี่ยบรรทุกไปเต็มลำ สถานะล่าสุดคือทอดสมอรอถ่ายของ ฮุนเซนไปพูดกับประชาชนว่าเราจะตัดสัมพันธ์น้ำมันกับไทย แต่หลังบ้านล่ะยังแอบซื้อน้ำมันจากไทยเงียบๆนี่เป็นสองมาตรฐานของระบบฮุนเซน ใช้ไทยเป็นแพะในข่าว แต่ใช้ไทยเป็นแหล่งพลังงาน ระบอบที่โกหกประชาชนตัวเองก็คงไม่ลังเลที่จะหลอกคนไทยด้วย ถึงเวลาที่รัฐบาลไทยต้องตรวจสอบว่าใครส่งน้ำมันให้เขมร ใครเป็นเจ้าของเรือ แล้วมีประโยชน์แอบแฝงอะไรอยู่เบื้องหลังหรือไม่ เพราะตอนนี้เนี่ยมาตรการคือถ้าในเมื่อเขาบอกว่าเขาจะตัดการ เอาน้ำมันจากเรา ทั้งบนบกทั้งบนน้ำหรือแม้แต่อากาศมันก็ต้องไม่มีเล็ดลอดไปให้เขาเลย คุณจะไปดีลที่ไหนจะไปซื้อจากสิงคโปร์ซึ่งล่าสุดเห็นว่าไปคุยมาแต่ยังไม่สำเร็จผลเนี่ยนะฮะอันนั้นเป็นหน้าที่ของกัมพูชา อันนี้ก็ต้องมากำชับภาคธุรกิจในบ้านเราด้วย อย่าเพิ่งหวังกำไรเพียงเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะมากก็ตามเนี่ยแต่มันขัดต่อผลประโยชน์ของชาติอันนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังนะครับผมปิดท้ายคุณผู้ชมไปดูการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีวันนี้นิดหนึ่งนะครับต้องบอกว่าการลงพื้นที่ที่สระแก้วมีทั้งดอกไม้แล้วก็มีทั้งก้อนอิฐนะครับดอกไม้คือกำลังใจที่มอบให้จากประชาชนที่สระแก้ว มาทั้งดอกไม้มาทั้งป้ายแสดงความยินดีแสดงความคิดถึง แต่ในส่วนของก้อนอิฐคนที่ไม่พึงพอใจต่อการกระทำของนายกรัฐมนตรีก็มีด้วย ลองไปดูบรรยากาศทั้งสองส่วนพร้อมกันหน่อย
เป็นกำลังใจให้ทหารตำรวจชายแดนอรัญค่ะ
จับปลายจับ
จับปลาย
บรรยากาศที่ด่านพรมแดนคลองลึกประชาชนในส่วนที่หนุนนายกมารอมอบดอกไม้ถือป้ายให้กำลังใจมีข้อความว่าคนสระแก้วรักนายกอุ๊งอิ๊งชาวสระแก้วเป็นกำลังใจให้ท่านนายกแพทองธารพวกเราชาวสระแก้ว love you นายกแพทองธารแต่ในส่วนของคนมาค้านครับก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับที่มาถือป้ายต่อต้านท่านนายก บอกว่าการกระทำของนายกเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นนายกไทยหัวใจเขมรหรือไม่นะครับนี่ก็เป็นสองส่วนครับที่มาต้อนรับนายกในวันนี้นะครับ